สวัสดีค่ะ นี่คือรายการการเฝ้าเดี่ยวกับอาจารย์ใหญ่ Every Wednesday พบกันวันพุธ ดิฉันสุรีพรสิริมหาสาคร อาจารย์ใหญ่โรงเรียนสอนภาษาพระพรค่ะ ดิฉันเชื่อว่าทุกคนมีข้อพระคัมภีร์ประจำตัวกันใช่ไหมคะ เพราะว่าเมื่อเจอปัญหาหรือความทุกข์ เราก็จะคิดถึงข้อพระคัมภีร์ในใจ เพื่อเราจะมีกำลังในการต่อสู้กับปัญหา ข้าพเจ้าเผชิญได้ทุกอย่าง โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้า จากฟิลิปปีบทที่สี่ข้อสิบสาม เป็นข้อพระคัมภีร์ประจำตัวของดิฉัน ตั้งแต่ที่ดิฉันเชื่อพระเยซูมาจนถึงวันนี้ แล้วคุณล่ะคะ มีหรือได้นำข้อพระคัมภีร์ข้อใด มาใช้ในการดำเนินชีวิตหรือเปล่าคะ ถ้าถามว่า คริสเตียนจำเป็นต้องมีข้อพระคัมภีร์ประจำตัวด้วยหรือ พระเจ้าก็อยู่กับเราตลอดเวลาแล้วนะ ใช่ค่ะ บางคนอาจจะมีหลายข้อก็ได้ เราท่องจำไว้เมื่อเราเจอปัญหา เราก็จะสามารถคิดถึงข้อพระคัมภีร์ และคิดถึงความรักความห่วงใยที่พระเจ้ามีต่อเรา เราก็จะได้รับการเสริมกำลังจากพระเจ้า แล้วเราก็จะมีกำลังเรี่ยวแรง ในการดำเนินชีวิต ไม่ว่า ในครอบครัว การเรียน การทำงาน หรืออื่นๆ ถ้าคุณยังไม่ ลองอ่านพระคัมภีร์แล้วเลือกดูว่าคุณสนใจข้อไหน ที่จะเป็นข้อพระคัมภีร์ประจำตัวคุณ แล้วคุณลองนำมาใช้ คุณจะมีประสบการณ์กับพระเจ้าอย่างลึกซึ้ง และจะสัมผัสถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า เพราะพระวจนะของพระเจ้ามีฤทธิ์เดช มีพลัง และมีชีวิตจริงๆค่ะ แล้วอย่าลืมบอกต่อกับคนที่คุณรัก และคนที่คุณรู้จักด้วยนะคะ เพื่อเราทุกคนจะเติบโตไปกับพระเจ้าด้วยกัน นอกจากนี้เรายังสามารถนำข้อพระคัมภีร์ของเรา มาแบ่งปันกับทุกคนได้ด้วย เท่ากับเราจะมีข้อพระคัมภีร์ตามจำนวนคนที่เราแบ่งปันกันเลยนะคะ น่าตื่นเต้นและท้าทายมากเลย ใช่ไหมคะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนในการติดตามพระเจ้า แล้วพบกับการเฝ้าเดี่ยวกับอาจารย์ใหญ่ Every Wednesday พบกันวันพุธในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ